ยาวนาน หกสิบเก้า ปี ตำนานข้าวต้มสี่แยกเทเวศร์ชื่อร้านเชี่ยวชาญพาณิชย์ อดีตร้านขายของชำสู่ร้านข้าวต้มไฟลุกลุกแล้วและก็ลุกอีก เอาเป็นว่าร้านนี้ลูกค้าเยอะด้วย ผัดกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยครับผม มากับบรรยากาศแบบคลาสสิกคลาสสิกเลยนะ โคตรมีเสน่ห์อะเมนูนี่ก็จบครบในที่เดียวนะ ทั้งทอดทั้งผัดทั้งยำ เมนูที่แอดแนะนำเลยนะ หมูกรอบคั่วพริกเกลือ อันนี้อเด็ดคั่วแห้งรสจัดพอตัวเลยนะ หมูกรอบนี่กรอบทั้งเนื้อทั้งหนังเลยครับผม ไส้หมูผัดกระเทียมตัวเนี้ยแอดชอบสุดของร้านแล้วล่ะครับกรอบมากนะ ยังคงเหลือความเป็นไส้อยู่นัวกระเทียม feel กับแกล้มชั้นดีเลยครับผม แล้วอย่าลืมตบท้ายด้วยหมูสับเกี่ยมบ๊วยด้วยล่ะ สดคล่องคอไม่เปรี้ยวมาก น้ำซุปนี่จะเป็น feel คล้ายต้มเลือดหมูหน่อยๆเลยล่ะ สรุปแบบสั้นๆเข้าใจง่ายๆนะร้านนี้โดยรวมอร่อยเมนูทอดๆนี่แอดบอกเลยว่าอย่าพลาดนะ ไม่ผิดหวัง ร้านตั้งอยู่บริเวณแยกเทเวศร์ร้านเปิดสี่โมงเย็นถึงห้าทุ่มครึ่งหยุดพุธพฤหัสกลางเดือน แต่ไม่แน่นอนเรื่องวันที่นะ แนะนำให้โทรไปสอบถามก่อน อย่าลืมมาเช็คกินกันเด้อ